เบื้องหลังคลิปฝาแฝด Moji กับโมเดิร์นค่ะ พอดีว่าเห็นช่วงเนี้ยแฝดระบาดเยอะมาก ก็เลยนึกถึงโมเดิร์นน้องสาวขึ้นมาค่ะ ที่สมัยเมื่อนานมาแล้วโมเคยทำและแล้ววันนี้โมเดิร์นก็กลับมาแล้วค่ะ โมก็จะเริ่มลงรองพื้นซองดำนามิ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็นสูตร super matte นะคะ ควบคุมความมันได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิม พร้อมปกปิดแบบขั้นสุด แถมเนื้อครีมเขาก็เปลี่ยนเป็นแป้งเนื้อ matte ด้วย แต่เขาก็ยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ที่สำคัญกันน้ำกันเหงื่อด้วย เนื้อเขาบางเบาค่ะ เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบแถมไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะ คือแบบชอบมากเลยทุกครั้งเวลาใช้เต้นเนี่ย คือดูดิผิวสวยเป๊ะสไตล์ matte ในขั้นตอนเดียวค่ะ แล้วประเด็นคือน้องราคาน่ารักมากราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเอง บอกเลยว่าซองเดียวจบไปค่ะ เติมลิปแล้วก็ออกไปเต้นได้เลย จริงๆนี่ก็คือแอบไปซ้อมมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะ แต่ใดๆคือก็ยังจำท่าไม่ได้อยู่ดีอะ
ตอนนี้นะถ่ายคนซ้ายก่อนนะ
อืม
คนซ้ายอุ้ยต้องถ่ายคนขวาก่อนเหรอ
เริ่มแรกนี่ก็งงไปหมดไม่รู้จะถ่ายคนซ้ายหรือคนขวาก่อนดี
ได้แล้วนี่นี่คนนี้คือโมเดิร์นนะเซตแรกเสื้อสีฟ้านะมาแล้วทุกคนได้แล้ว ไปเปลี่ยนเป็นเสื้อสีแดงต่อคนที่สอง
ฮะมีเสื้อสีแดงอีกเหรอ
มันสองคนโมเดิร์นกับโมจี
โอ้
รอบนี้ก็ถึงคิว Moji สักที แล้วประเด็นคือคนเนี้ยโมต้องตัดต่อค่ะ แล้วก็เลยงัดฉากเขียวมาเลยทุกคน บอกเลยว่ารอบเนี้ยตัดต่อเนียนกว่าเดิมแน่นอน
อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปเติม
ไปกันค่ะ
เออ อย่าลืมนะ
จริงๆ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ แค่เต้นเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเอาฉากเขียวเนี่ยมาอยู่ข้างหลัง
คัด
จริงไหมเนี่ย
ปิดเลย
เดี๋ยวดูก่อนลองจะลองตัดต่อดูว่ามันได้ไหม ตอนนี้เลยตัดต่อตอนนี้ให้มันเห็นเห็นไปเลย
แล้วก็คือต้องตัดต่อตอนนี้เลยนะ เพราะว่าเราจะได้รู้เลยค่ะว่ามันพร้อมหรือไม่พร้อม
คลิปฝาแฝด Moji กับโมเดิร์นใครคิดถึงบ้างว่าจะเสร็จคลิปนี้ทำยากมาก ยากกว่าเต้นปกติอีกอะ
เออ ยากจริง
เออ